เอ๊ะ มีตัวท่านผู้ชม มีตัวมีตัว มีตัวอยู่ นู่นไง
สวัสดี เอฟ ซี ในช่วงบรรยากาศยามเย็นนะครับผม มาเรามาดูจั่นด้วยกันนะ ก็ ดูผ่านมาแล้วก็มีเห็นมีลั่นอยู่ครับผม ด้านหลังเนี่ยผมเห็นมีอยู่สองหลังนะ เดี๋ยวมาดูสองหลังนี้กันบ้างสองสองหลังสุดท้ายนะ แล้วก็ล่อปลาลังนะผม ตรงนี้ผมว่าน่าจะพอมีตัวนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับผม ตรงนี้ ตรงนี้มันสุดคลองพอดีครับผม ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีฮะ เดี๋ยวผมพาดูไปท่านผู้ชม หลังนู้นไม่ลั่นนะฮะข้างใน แต่ข้างในมีล่อปลาลังครับผม แต่หลังนี่ลั่น ลั่นนะผมท่านผู้ชม เอ้าเดี๋ยวดูหน่อยนี่หลังเนี่ย นี่ ลั่นมีตัวหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม ถ้าแบบนี้ไม่ตายแน่นอน หรือหอยท่านผู้ชม หอยมาทำลั่นหรือเปล่าเนี่ย เอาเดี๋ยวลองลุ้น นี่ท่านผู้ชม หอยยังอยู่เลย เห็นไหมนี่นี่ โหตัวเลยเลย มีตัวไหม วัดใจกันหน่อยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เฮ้ย มีตัวท่านผู้ชม มีตัวมีตัว มีตัวอยู่ นู่นไงปลาอะไรเนี่ยอุ้ยปลาช่อนนั่นไงท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ย เอ้านี่นี่ อ่านี่แล้ว อ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยท่านผู้ชม เอาโอเคปิดก่อนไป มันมีตัวตลอดนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเอ่ย เนี่ย เฮ้ย ตัวที่สวยอยู่เนี่ย อ่านี่นี่ เนี่ยเรียบร้อยเลยท่านผู้ชม อ่านี่ สวย